อี
สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็จะมาอธิบายถึงเวลาที่เราทำบัญชีเนี่ย มันก็จะมีคนมักจะพูดว่าเป็นบัญชีภายในกับภายนอก ซึ่งคนทั่วไปนี่เขาพูดถึงการทำบัญชีเนี่ยเขานึกถึงบัญชีภายในหรือภายนอก
ภายในค่ะอาจารย์
ภายในเหรอที่คุณถูกจ้างไว้นี่ไปทำภายในเหรอ
ภายใน
แล้วภายนอกมันคืออะไรอ่ะภายในคืออะไรไหนคุณช่วยบอกให้คนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในแวดวงบัญชีเนี่ยนะฮะเขาเข้าใจหน่อยว่ามันมีบัญชีภายนอกภายในด้วยเหรอแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วสิ่งที่จำเป็นควรจะต้องทำภายนอกหรือภายในบัญชีเนี่ยเท่าที่ผมเรียนหนังสือมาเนี่ยผมก็รู้ว่าทำบัญชีก็คือทำบัญชีอ่ะไม่รู้ภายนอกภายในเป็นอะไรแต่เวลาทำจริงๆแล้วมันมีลึกไปกว่านั้นใช่ไหม
มันก็จริงๆแล้วมันก็คือบัญชีตัวเดียวกันเนี่ยค่ะ
อ้าว
แต่ก็คือที่
ใช่บัญชีที่หนีภาษีป่ะภายนอกภายในเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่าบัญชีภายบางคนจะเรียกบัญชีสรรพากรบางคนจะเรียกบัญชีภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบัญชีสรรพากรกับบัญชีภายในอันเดียวกันไหม
มันอันเดียวกันนั่นแหละค่ะอาจารย์แต่มันคืออย่างนี้ยค่ะบางคนเนี่ยเขาให้คำจำกัดความว่าบัญชีสรรพากรคือฉันไม่รับทำสต็อกให้นะคือไม่ข้องเกี่ยวกับสต็อกอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณคุยพูดไม่ชัดเจนอะไรบัญชีสรรพากรไม่รับทำสต็อกคุณกำลังพูดถึงในบทบาทอะไรเนี่ย
คือในบทบาทของพนักงานบัญชีเนี่ยค่ะก็คือไม่ทำสต็อก
ไม่ใช่ไหมฮะผมว่าคุณกำลังจะพูดถึงบทบาทของการทำบัญชีอิสระรับจ้างทำบัญชีอิสระแล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
คุณเป็นสำนักงานบัญชีหรือคุณไม่เป็นสำนักงานบัญชีคุณกำลังรับจ้างทำบัญชีอิสระ
อืม
ลูกค้าจ้างคุณทำบัญชีคุณจะทำบัญชีภายนอกหรือภายในเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
บัญชีภายนอกภายในเป็นยังไงแล้วบัญชีสรรพากรมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับภายนอกภายในอ่ะคุณตอบดิ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นบัญชีสรรพากรเนี่ยเขาจะทำบัญชีไม่ได้ให้ละเอียด เช่นการขายสินค้าเนี่ยก็ลงแค่เป็นรายได้จากการขาย ไม่ได้ลงว่าเป็นขายเช่นธุรกิจขายน้ำดื่มอย่างเงี้ยไม่ได้ลงว่าเป็นขายน้ำชนิดอะไรปริมาณเท่าไหร่ไม่ได้ลงละเอียดนะคะอาจารย์
คือบัญชีสรรพากรทำขึ้นมาเพื่อให้ถูกต้องตามสรรพากร
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ถูกปรับ
ค่ะ
แต่บัญชีสรรพากรเนี่ยก็แค่ทำขึ้นตามกฎหมายให้เขาดูเพื่อเสียภาษีตรงตามประมวลรัษฎากร
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งธุรกิจส่วนใหญ่ต้องทำอยู่แล้วเป็นเรื่องหลักคือบัญชีสรรพากรถ้าไม่ทำในผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้บัญชีสรรพากรคุณต้องทำให้กับลูกค้าเป็นอย่างนี้
ค่ะ
โดยไม่ละเอียดหรอกคือทำตามสโคปที่สรรพากรบอก
ทำ ทำตามสโคปใหญ่ๆที่ยอมรับกัน
อันนี้เขาเรียกว่าบัญชีการเงินในทางทฤษฎีเขาที่คุณพูดเนี่ยเขาเรียกบัญชีการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ทำส่งให้กับบุคคลภายนอกหน่วยงานราชการดูเพื่อเสียภาษีเพื่อตัดสินใจในการลงทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค
ใช่
ผมเข้าใจแล้วในทฤษฎีเรียกว่าบัญชีการเงิน
ส่วน อ๋อค่ะ
เนี่ยบัญชีภายนอกของคุณหรือบัญชีสรรพากรเนี่ยเขาเรียกบัญชีการเงินอ่ะ
อืม
แล้วบัญชีภายในเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ถ้าเป็นบัญชีภายในเนี่ยก็คือการทำบัญชีที่ละเอียดค่ะอาจารย์
อ่า ละเอียดละเอียดยังไงเลี่ยงภาษีเปล่าหรือไปทำสองเล่มเราเรียกว่าบัญชีภายในหรือเปล่าคือเสียภาษีก็ใช้สมุดเล่มหนึ่งให้สรรพากรดูส่วนบัญชีภายในเนี่ย
อืม
อาจจะขายแล้วไม่โชว์บัญชีภายนอกเนี่ยขายไม่โชว์ขายแต่บัญชีภายในเนี่ย โชว์เลยว่าขายเท่าไหร่ไว้ดูเองนะบัญชีภายใน
นั่นก็ด้วยค่ะ
นะเป็นส่วนหนึ่งของบัญชีภายในใช่ไหม
อ่าค่ะ
เช่นไม่ยอมเปิดเผยทุกบางสิ่งบางอย่างให้ หน่วยงานราชการรู้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเสียภาษีเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยมีบางอย่างที่เราแอบทำ ไม่เปิดเผยอ่ะแล้วทำขึ้นมาเพื่ออะไรอ่ะบัญชีภายในก็
เพื่อให้ผู้บริหารดูค่ะ
ภายนอกตามกฎหมาย อ่าสรุป <laughs> บัญชีภายในอ่ะทำให้ผู้บริหารดูถูกป่ะยกตัวอย่างคุณยกตัวอย่างหน่อย
ค่ะ
เช่นอะไรที่เขาจ้างคุณไปอ่ะบริษัทขนส่งแล้วกันอ่ะ คุณไปทำบัญชีภายในให้เขา
ค่ะ ค่ะเหมือนบริษัทขนส่งเนี่ยถ้าเป็นบัญชีภายในก็คือคุณจะต้องทำบัญชีออกมาด้วยนะว่ารถแต่ละคันเนี่ย
มีต้นทุน
มีต้นทุนเท่าไหร่มีค่าซ่อมแซมสำหรับรถแต่ละคันเท่าไหร่เติมน้ำมันกี่ลิตรลิตรละเท่าไหร่ใช้ไปจำนวนเท่าไหร่
อืม อ่า อ่า
แล้วก็วิ่ง ตอบแทนมาในรูปของแบบรูปแบบรายได้ในรถแต่ละคันเนี่ยเท่าไหร่
อ่า กำไรต่อคันเท่าไหร่
กำไรต่อคันเท่าไหร่ต้อง present ให้หมดอันเนี้ย
อ๋ อ คือมีรายละเอียดมากเลยเอาไปใช้ในการบริหารงาน
มาก ใช่ใช่ค่ะ
ส่วน ถ้าเกิดเป็นบัญชีสรรพากรหรือบัญชีการเงินเนี่ย
ค่ะ
ก็แค่บอกว่ามีรถกี่คันและมีค่าใช้จ่ายไอ้รถคันนี้เท่าไหร่เป็น
มีอะไร ไม่บอกไม่บอกเลยว่ามีรถกี่คัน
เออไม่บอกไม่บอกบอกว่ามีค่าใช้จ่ายโดยรวมของบริษัทเนี่ยเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ บอกเป็นภาพรวม
บอกเป็นภาพรวมว่าค่าใช้จ่ายของรถมีเท่าไหร่เช่น10ล้านโชว์การเงินเลย
ว่า อ่าก็คือ
10 ล้านเป็นค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดเป็นบัญชีภายในที่คุณไปทูเนี่ยคุณจะต้องละเอียดเลยว่ามีรถกี่คันแต่ละคันมีต้นทุนในแต่ละครั้งที่ไปวิ่งเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่รวมกันหมดแล้วมีคือ10ล้าน
อืมใช่ค่ะ
คือบัญชีภายในของคุณต้องแจกแจงละเอียดเพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยเอามาใช้ในการตัดสินใจว่าไอ้รถคันนี้ควรจะต้องเอาไปขายแล้วซื้อใหม่ไหมหรือควรจะต้องใช้มันต่อแล้วไปซ่อมถึงจะคุ้มกว่าอันนี้คือผู้บริหารอยากรู้
ต้องแจกแจง ใช่ ใช่
อันนี้ในทางบัญชีในทางทฤษฎีนะฮะเขาเรียกว่าบัญชีบริหาร
ค่ะ อืม
ดังนั้น คุณเนี่ยปฏิบัติคุณก็เรียกบัญชีภายในกับบัญชีสรรพากร
อืม
คู่กันนะ
ค่ะ
แต่ในทางทฤษฎีแล้วบัญชีภายในของคุณคือบัญชีบริหารผู้บริหารเอาไว้ใช้ในการตัดสินใจดู
ค่ะ อ่าต้องทำบัญชีอย่างละเอียด
ส่วนอีกกรณีของคุณบัญชีภายนอกหรือบัญชีสรรพากร
อ่า
ทางทฤษฎีเขาเรียกว่าบัญชีการเงิน
อ่าค่ะเพื่อ
ทำให้บุคคลภายนอกดู
ให้ ค่ะ
ตามกฎหมายบังคับให้ต้องทำ
ค่ะ
อันนี้ก็คือความแตกต่างกัน
ค่ะ
สรุปแล้วปฏิบัติทฤษฎีมันลงตัวพอดี
<laughs> ค่ะ